ครับช่องไก่ต่อเหล่าสายฟ้าร้องครับ วันนี้มาดูไก่หนุ่มสีประดูแดงสวยๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับเสียงขันลูกเอื้อนกลางตัดหลังนะครับ งอนกดหน้ากดหลังดีนะครับ ตั้งเปิดงอนจับตรงคิ้วชี้ฟ้านะครับหูขาวเต็มใบ นี่ครับ อกล่องทองดำนะครับท้องไม่ลายนะครับ ขาแข้งตะกั่วนะครับ ไก่เชื่องเชื่องครับ ขนคอหางสร้อยหางฝ้ายนะครับเด่นครับตัวนี้ไก่ หกเดือนครึ่งนะครับ หางยังไม่เต็มนะครับแต่ว่า แต่ว่าขนคอนี่เต็มหมดแล้วนะครับ ขนคอขนสร้อยเต็มหมดแล้วนะครับ มีทางขืนชัดนะครับ ไก่ตัวนี้ลูกลีลาเยอะครับ นี่ครับ แข่งกันกับ พ่อพันธุ์นะครับ แอกท่าสวยๆหน่อยลูก นี่ครับ สวยๆนะครับ ไก่อยู่สกลนครนะครับตัวนี้สีประดูแดงนะครับ ถ้าใครไม่ปิดว่าจะเอาเป็นพ่อพันธุ์นะครับ นี่ครับ สวยๆครับ